ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงพี่แย่เลยสิท่า
อืมซื้อไปเที่ยวก่อนเพิ่งจะกินหมดเหรอจ๊ะพี่
ใช่จ้ะน้องดีนะเพื่อนพี่อะช่วยกินไม่งั้นพี่ยังกินไม่หมดแน่นี่ยังเถียงกับเพื่อนอยู่เลยมันหาว่าข้าวกล่องอะไรเก็บได้นานต้องสองสามเดือนใส่สารกันบูดแง่
เอ้าแล้วพี่ว่าไงอ่ะ
พี่ก็เถียงกับมันบอกว่าน้องอธิบายให้พี่ฟังหมดแล้วว่าไม่ใส่สารกันบูด
ใช่จ้ะพี่ อย่างถาดแดงเนี่ยนะ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา อุณหภูมิ สองถึงหก องศาเซลเซียส เก็บได้นาน ห้าถึงหก วัน ส่วนถาดขาวเนี่ยนะจ๊ะ เก็บไว้ในช่องฟรีซอุณหภูมิลบ สิบแปด องศาเซลเซียส เก็บได้นานถึง หก เดือนเลย
นั่นไงเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเคลียร์กับเพื่อนพี่ก่อน
เออพี่คะ ก่อนจะไปเคลียร์กับเพื่อนอะเคลียร์ค่าของก่อนค่ะ
อุ้ย พี่ก็นึกว่า
ข้าวกล่อง CPRAM อุ่นใจไร้สารกันบูด